60 คำสอนของพ่อ 1. ลูกจงจำไว้ว่า การไม่ต่อสู้ในบางกรณี กลับเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย 2. ลูกจงอย่าเลือกของที่ชอบ ด้วยความอยากของลูก แต่จงเลือกด้วยสติปัญญาและพิจารณาถึงประโยชน์และโทษของมันเสียก่อน 3. ลูกจงอย่าโกรธคนที่ไม่ดี ที่จริงเขาก็อยากดีเหมือนกัน แต่เขาไม่เข้าใจว่า อะไรเป็นความดี อะไรคือไม่ดี 4. ลูกจะตำหนิติเตียนใคร จงดูตนเองเสียก่อน อย่าให้เขาย้อนว่าเราได้ 5. ลูกจะเห็นว่า ผู้มีสัมมาคารวะ จะพบแต่ความเจริญ การอ่อนน้อมเป็นคุณสมบัติของสุภาพบุรุษ การยกมือไหว้ผู้อื่นได้ คือการทำลายตัวกูของกู 6. ลูกพ่อต้องเป็นคนแข็งแรง ไม่แข็งกระด้าง ลูกพ่อต้องเป็นคนเรียบง่าย ไม่มักง่าย ลูกพ่อต้องเป็นคนอ่อนโยน ไม่อ่อนแอ 7. ลูกของพ่อคล่องแคล่วว่องไว เป็นปัจจัยแห่งความก้าวหน้าของครอบครัว 8. เงินทองที่ลูกมียิ่งใช้ยิ่งหมดไป ปัญญาที่ลูกหาได้ ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพูน 9. ถ้าลูกทำเด่น จะถูกคนเขาเขม่นและสมน้ำหน้า ลูกจะพลาดท่าลงมา เพราะความอยากเด่นอยากดัง 10. ลูกจงจำไว้ว่า เงินทองเป็นของนอกกาย พ่อแม่สุขใจเมื่อพี่น้องรักกัน 11. ลูกจงโอนอ่อนผ่อนตามอย่างฉลาดและสุขุม การพ่ายแพ้ด้วยศิลปะดีกว่าการชนะด้วยอารมณ์ 12. ความกล้าหาญต้องประกอบด้วยสติปัญญา ถ้าลูกกล้าโดยไม่มีสติปัญญา เขาเรียกว่าคนบ้าบิน 13. ลูกต้องทำทุกอย่างด้วยความสุจริต เมื่อสุจริต จิตผ่องใส เมื่อทุจริต จิตหมองไหม้ 14. ทรัพย์สมบัติไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่พ่อแม่จะให้แก่ลูก ความรู้และความประพฤติดีเท่านั้นที่พ่อแม่ควรมอบให้แก่ลูกอันเป็นที่รัก 15. ลูกหลีกทางให้เขา ก็คือหลีกทางให้เราหลุดพ้นจากอันตราย ในที่สุดก็จะได้รับผลดีด้วยกัน ทั้งเขาและเรา 16 ปลายทางสุดท้ายของความไม่พอคือความทุกข์ 17 ลูกจงจำไว้ว่า ผู้ที่ไม่เคยให้อภัยผู้อื่น คือผู้อ่อนแอทางจิตใจ การให้อภัยศัตรูคือการสร้างมิตร 18 ถ้าผู้อื่นหลอกเรา เรารู้ง่ายและแก้ไขได้ง่าย แต่ถ้าเราหลอกตัวลูกเอง รู้ยากแก้ไขได้ยาก 19 ลูกควรจำสิ่งที่ควรจำ ลืมสิ่งที่ควรลืม ทำสิ่งที่ควรทำ และต้องรู้ว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำทีหลัง 20 เมื่อลูกสังเกตดูจะพบว่าภายหลังเสียงหัวเราะจะมีน้ำตา ภายหลังเสียน้ำตาจะเห็นแสงธรรมคือความจริงของชีวิต 21 หกล้มเพราะก้าวเดินไปข้างหน้า ยังดีกว่าลูกยืนเตะท่าอยู่กับที่ เพราะถ้าลูกยืนไม่ดี ก็จักมีคนมาถีบให้ล้มอยู่ดี 22 ลูกจงหาความสุขกับปัจจุบัน อย่าใฝ่ฝันถึงอนาคต อย่าหมกอยู่กับอดีต จะทุกข์ 23 โชคเข้าข้างผู้ที่มีความอ่อนน้อมเสมอ ถ้าลูกเป็นผู้น้อยที่นอบน้อมผู้ใหญ่ ใครๆก็รัก ถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจผู้น้อย ผู้น้อยก็มีความภักดี 24 ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ขอให้ลูกคิดอยู่เสมอว่า ถ้ามีสิ่งใดในโลกที่ผู้อื่นทำได้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะทำไม่ได้ 25 ความโศกเศร้าเสียใจมิได้ทำให้ใครได้รับประโยชน์อะไร นอกจากทำให้ศัตรูของเราดีใจและสมน้ำหน้า 26 เมื่อพบภัยที่อยู่ข้างหน้า จงหนีเข้าหาพระดีกว่าหนีเข้าหาโจร ซึ่งโจรจักฉกฉวยโอกาสเอาจากเราเสมอ อย่างคาดไม่ถึง 27 คนเรามีความโลภทุกคน ถ้าโลภมากก็จะทุกข์มาก ถ้าโลภน้อยก็จะทุกข์น้อย ถ้าไม่โลภก็จะไม่ทุกข์ 28 ถ้าลูกประพฤติดี ลูกก็จะพบกับคนประพฤติดี ถ้าลูกประพฤติชั่ว ลูกก็จะพบกับคนประพฤติชั่ว ขอให้ลูกเลือกคบให้ถูกต้องเถิด ลูกจักเป็นคนที่โชคดี 29 ลูกอย่ากลัวไปเลยว่าจะได้แต่งงานกับคนไม่ดี ถ้าลูกไม่สูบ ไม่ดื่ม ไม่เล่น ไม่เที่ยว ลูกก็จะพบคู่ครองที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่ม ไม่เล่น ไม่เที่ยวเช่นกัน 30 ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ต้องการคำอ่อนหวาน ลูกก็เช่นกัน ควรพูดคำอ่อนหวานแก่ผู้อื่น เมื่อลูกอ่อนหวานแก่ผู้อื่น ผู้อื่นก็จะอ่อนหวานกับลูก 31 ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัว เสียอะไรก็เสียได้ แต่อย่าเสียคน ผิดอะไรก็ผิดได้ แต่อย่าผิดศีลธรรม 32 ลูกจงจำไว้ว่า ศัตรูวันนี้อาจเป็นมิตรในวันหน้า เพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรเขารุนแรงและเกินเลย 33 ลูกจงสนุกกับการใช้เงิน และพร้อมกันนั้น ลูกต้องสนุกกับการเก็บรักษาเงินด้วย และยิ่งกว่านั้น ลูกต้องสนุกกับการหาเงินอย่างไม่เป็นทุกข์ คือหาด้วยความถูกต้อง 34 การกระทำของลูกบางครั้งยังไม่ถูกใจตนเอง แล้วจะให้คนอื่นทำถูกใจเราเสมอไปได้อย่างไร คิดแค่นี้ลูกก็จะไม่โกรธคนอื่น 35 ถ้าลูกกล้าอย่างถูกต้องก็จะเป็นผู้ฉลาด ถ้าลูกกล้าอย่างบ้าบิ่นก็จะเป็นคนโง่ ขอให้ลูกจงกล้าหาญอย่างชาญฉลาด 36 บาปและบุญทั้งปวงที่ลูกกำลังทำในขณะนี้ สักวันหนึ่งจักรวมตัวกันมาสนองแก่ลูก สิ่งที่ลูกได้รับอยู่ทุกวันนี้ เป็นผลจากการกระทำของลูกทั้งนั้น 37 ลูกจงจำไว้ว่า ธรรมชาติไม่เคยให้อภัยใคร ใครทำอย่างใดต้องได้รับอย่างนั้น แต่ธรรมชาติก็ให้โอกาสทุกคนเสมอ แต่คนเราโดยส่วนมาก ไม่ค่อยยอมรับโอกาสนั้น 38 เมื่อมีปัญหาแก้ให้ถูกจุด จักพ้นทุกข์เร็ว อย่าเป็นเช่นคุณยายแก่ๆ มองหาเข็มที่เสาไฟ เพราะมีแสงสว่าง แต่หาเท่าใดก็ไม่พบ เพราะเหตุว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุด เข็มหายในบ้านแล้วมาหานอกบ้าน เพียงเพราะในบ้านไม่มีแสงไฟ น่าขันไหมล่ะ 39 ลูกจงจำไว้ว่า คนเห็นแก่เงินคบยาก คนเห็นแก่งานคบง่าย คนเห็นแก่ผู้อื่นคบสบาย